ค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะคะก็ได้ทำการตอบกลับในเรื่องของรหัสสมาชิกที่เราได้มีการเปิดไปเมื่อสักครู่นี้ ให้เราคลิกอ่านเลยนะคะ ส่วนแรกนะคะจะเป็นอีเมลที่เราได้ส่งทำการขอเปิดโค้ดนะคะ คือหัวข้อคือแจ้งสมัครเปิดตัวแทนนะคะ เราก็มาดูเมลตอบกลับของเจ้าหน้าที่นะคะ เมื่อเราส่งไปที่เมลกลุ่มแล้วนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ตอบกลับมาที่เรานะคะ ค่ะ ตอนนี้สมาชิกรหัสสมาชิกก็ออกแล้วนะคะ รหัส AM นะคะค่ะ แล้วก็เขาก็จะบอกว่า ล็อกอิน ระบบออนไลน์ username คือรหัสผ่านนะคะ เลขที่บัตรประชาชน 13 หลัก ตรงนี้นะคะก็จะมีวิธีการเข้าใช้งานระบบสมาชิก ให้สมาชิกเข้าใช้งานที่ระบบเว็บไซต์ www.srikrungbroker.co.th คลิกเมนูระบบสมาชิกนะคะ username ให้ใส่พิมพ์คำว่า AM ลงไป ตามด้วย 0 3 ตัว ตามด้วยรหัสสมาชิกของท่านนะคะ 5 หลัก ตรงนี้นะคะ พิมพ์ใส่ลงไปเลย รหัสผ่านครั้งแรก ให้พิมพ์เลขบัตรประชาชน 13 หลักค่ะ ขอบคุณมากค่ะ